สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนน้องไข่เน่าดาว Onlyfans เข้าวงการบันเทิงแล้วเรียกได้ว่าผิดก็พร้อมที่จะแก้ไขสำหรับน้องไข่เน่าที่ล่าสุดหลังจากหายหน้าหายตาไปนานน้องไข่เน่าก็ได้ผันตัวเข้าสู่วงการบันเทิงแล้วเพราะได้เป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงชอบที่เธอเป็นเธอของวงแทมมารินซึ่งหลังจากที่ทางค่ายปล่อย เอ็ม วี ออกมาให้ได้ชมกันน้องไข่เน่าก็ได้ออกมาโพสต์อัปเดตว่า เอ็ม วี ปล่อยแล้วลงได้ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าน้องสวยน่ารักเป็นดาราได้สบายเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่างามขนาดครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักจังเลยครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเข้าไปดูแล้วน้องน่ารักมากๆแพ้รอยยิ้มยิ้มทีใจละลายคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเพลงเพราะครับชอบท่อนที่ร้องภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามาถูกทางแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าบอกแล้วว่าน้องต้องเข้าวงการดีๆได้เก่งมากๆครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ